สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีโอกาสมาแนะนำตัวเองให้รู้จักอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ชื่ออ้วนนะคะ ตอนนี้เนี่ย อ้วนเปิดช่อง YouTube จริงๆเปิดมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปหรืออะไรลงอะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมาเรียนรู้แล้วก็จะต้องมีการฝึกหัดปฏิบัตินะคะทำคลิปกันแล้ว ก็เลยถือโอกาสนะคะ ปล่อยคลิปแรกนี้ซะเลยนะคะ แนะนำตัวให้รู้จักนะคะ ตอนนี้เนี่ย ก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้วอะเนาะ <laughs> พอดีกำลังขับรถอยู่นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ภาพอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังขับรถเข้าฉะเชิงเทราค่ะ เข้าแปดริ้วนะคะ ก็จะเอา สิ่งจำเป็นไปให้พ่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น supplement นะคะ เอาหน้าไปให้ดูจะได้หายคิดถึง <laughs> เนาะ เพราะช่วงโควิดเราก็จะไม่ค่อยได้พบปะกันนะคะ จริงๆก็คือเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเขาเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็ นั่นแหละเรา ตอนนี้ก็คือช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยระหว่างที่กำลังขับรถเข้าแปดริ้วนะคะ ก่อนหน้านี้อ้วนได้มีการ ลงทะเบียนการเดินทางไว้แล้วล่วงหน้านะคะใน covid19.in.th นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลงให้อีกทีหนึ่ง ก็ เราลงทะเบียนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเรามีการ เดินทางข้ามเขตอะค่ะ เวลาถ้าจะต้องผ่านด่านตรวจนะคะ ก็จะได้ แสดง QR code ได้เลยนะคะอ้วนว่าก็ จะสะดวกกับเราด้วยอะค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ นึกขึ้นได้ว่าจะต้องซื้อไข่เป็ด เดี๋ยวต้องยูเทิร์นค่ะ เพราะว่า จริงๆเนี่ย คือซื้อตอนขากลับได้ค่ะ แต่ว่าดูเวลาแล้วเนี่ย ถ้ารอซื้อขากลับสงสัยจะไม่ได้ไข่แล้วนะแม่ค้าน่าจะขายหมดก่อนนะคะ ก็เลยยูเทิร์นซื้อก่อนดีกว่า ไข่เป็ดนี่ก็ จะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไข่เป็ดไร่ทุ่งหรือเปล่านะ แต่แม่ค้าบอกนะแม่ค้าบอกเราก็เชื่อ <laughs> เราไม่รู้ว่ายังไงอะค่ะ แต่โอเคนะคะ เพราะว่าซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งไข่เนี่ยสดตลอดเลยนะ โอเคเลยแหละ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็คือถือว่าราคา โอเคอะค่ะ รับได้ ไม่เหมือนเวลาเราซื้อในกรุงเทพราคาจะสูงหน่อยนึง อุ้ยหมดหรือยังเนี่ยเหมือนหมดแล้วเลยอะ ไข่เป็ดมีไหม ไข่เป็ดหมดแล้วเหรอ ไข่หมดยัง
อัน
เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ไข่2 วันเมื่อวานกับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาให้มีคิวคนอื่นเขา
เอาเหรอ
ไม่มีขายตั้งวันไม่ได้ไข่
เอาเหรอพี่ไม่ได้ค้างนี่ไง
โอ้ไม่มีเมื่อวานก็ไม่ได้วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ถึงให้เรา
เหรอ
คิวใครคิวมัน
มีการจัดแบ่งคิวอีก
เพราะเป็ดไข่ตอนไข่ไม่เยอะไปทุ่งมันไม่เหมือนเป็ดฟาร์มใช่
อ๋อไข่ไร่ทุ่ง มาแล้วแต่
เป็ดทุ่งบางวันก็ไข่เยอะวันก็ไข่น้อยแล้วแต่เราจะรับทั้งหมดเลยไม่ได้เดี๋ยวเวลาไข่อื่นเราช่วยเขาไม่ได้
อืม โอ้
ต้องปล่อยเขาไปคนอื่นเขามั่งคิวใครคิวมันก็ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เรา เดี๋ยวผ่านมาดูใหม่แล้วกัน
ได้โอเคจ้าจ้า นะคะก็ ไข่ไร่ทุ่งอะเนาะมันจะไปกำหนดไม่ได้ไงว่าจะมีหรือไม่มี นะคะก็ต้อง <laughs> ไม่มีก็อดไป แต่ก็น่าเสียดายอ่ะไม่แน่เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะเผื่อจะได้จากในตลาดแปดริ้ว YouTube ที่อ้วนจะปล่อยออกมาใน อนาคตต่อๆไปเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรก็ <laughs> หัดทำมาเนาะลองดูค่ะลองดูนะคะแล้วก็ หวังว่าจะได้ทำอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ดีหรือเปล่าไม่รู้ว่าลองดูแล้วอย่างที่บอกมันคือการทดลองทั้งหมดเนาะยังไงก็ ทักทายกันมานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ